ตัวนี้มันปีนขึ้นไปเอาเลยอะ เฮ้ย
เมื่อกี้พี่ฟุกได้ยินเสียงใครเคาะก็ไม่รู้
เฮ้ยอะไรอะพี่เฟียส
เมื่อกี้มันมีเสียงอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้มัน อะไรก็ไม่รู้
นี่ไงนี่ไงนี่เขาเด็ดใบอย่างนี้เลยพี่พอดไปดึงล่างของพี่เขาไม่ได้ โหของพอดยืดมากเลย <laughs> ดูตรงฝั่งนั้นมียักษ์ด้วยเห็นไหมเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปหายักษ์กันฝั่งนั้นนะว้าว นี่มันคือรถอะไรเนี่ย
แมคโคร
ดินเข้าไปไหมเนี่ย <laughs> ทำไมดินมันไม่ขึ้นมาด้วยเลยอ่ะพี่เฟียส
Yes, DJ.
พิกาบู ฝากกดติดตามช่องฟุกด้วยนะครับ
พี่เฟียสเป็นอะไรอ่ะ
จะตกไหม
พี่เฟียสกำลังข้ามสะพานนะคะเพื่อนๆแล้วพี่เฟียสเขากลัวมากเลยนะครับดูดิ น่ากลัวเหรอเฟียส พี่เฟียสต้องค่อยๆเดิน ได้เปล่าได้เปล่า เป็นไงนี่ตรงนี้มีหลุมด้วยอะครับอีพี่เฟียสอย่าไปเหยียบตรงที่มันเป็นรูๆนะค่อยๆเดินลงมาเลย อ่ะเดินมาเดินมา เฮ้ย เฮ้ยอ่ะมาช่วยจับมือมาลงมา โอ้โอ้
ไม่ใช่จะตก
ขามันอะไรขามันสั่นเลยเหรอ โอ้ยน่าสงสารจังเลยสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พี่โฟล์คและน้องแฝดนะครับมาเที่ยวฟาร์มปลูกสุขกัน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวมาม่าเห็นตัวอะไรอยู่ข้างหลังนั่นน่ะเฮ้ยนั่นมันฝูงแพะนะ ไหนดูที่ โอ้ยทำไมเจ้าแพะทำไมมันเข้าห้องน้ำเหมือนกันน่ะ พี่แพะออกมาเร็วพี่แพะเอาไปกินอะไรอ่ะ อ๋อเจ้าแพะมันไปกินอาหารนี่เองนี่ครับโอ้โหดูดิมันกินต้นไม้เลยครับเพื่อนๆดู ตัวนี้มันปีนขึ้นไปเอาเลยอะ เฮ้ยโอ้โหน้องกินเก่งมากเลยว้าวพี่บอลพี่เฟียสดูนั่นดิอยู่ที่เนี่ยเขามีสไลเดอร์ด้วยอะครับเอะแล้วสไลเดอร์อันนี้เขาขึ้นตรงไหนกันนะ อ๋อเขาจะต้องขึ้นบันไดไปบ้านหลังนี้ก่อนใช่เปล่า
ไปบ้านซาตาน
ฮะบ้านใครอะ
บ้านซาตาน
บ้านซาตานเหรอข้างบนไหนมีซาตานจริงๆหรือเปล่า
อาม่าแต่วันนี้ซาตานไม่อยู่
เขาหยุดเหรอ
ใช่ พัดปีนไม่ได้
เอาพี่โฟขึ้นไปแล้วนะครับเหลือใครอะยังไม่ปีนขึ้นไปอะ
พัดปีนไม่ได้
เอาเดี๋ยวให้เฟียสลองปีนดูดิเฟียสปีนได้เปล่าอีกนิดนึงพี่เฟียสอีกนิดนึง ปีนขึ้นไปเลย โห เฟียสไปได้แล้วต่อไปตาพี่พอสนะครับพี่พอสปีนขึ้นไปเลยอะ ไป
หน่อย
<laughs> เอาขานี่ขึ้นมานี่สิพี่บอส
จับ
ไปได้ยังอ้าวโอเคตอนนี้ไปได้แล้วนะ โอ้โห นี่ครับมีสะพานด้วยนะเด็กๆเดินข้ามสะพานมาได้เลยนะครับนี่เข้ามาเลยวู้ แล้วเราเจออะไรต่อเนี่ย
อะไรเด้อ
โอ้โหสไลเดอร์มันเร็วเปล่าเนี่ยเฮ้ยไม่เร็วไม่เร็วอันนี้สบายสบาย
ไม่เลย
<laughs> มันไม่ไหลลงมาเลยสงสัยพี่โฟกตัวหนักหรือเปล่าอ่ะไปแล้วลงมาเลยเห็นไหมมันไม่ได้แรงอย่างที่พี่พอคิดเลยเห็นไหมสบายสบายมันเลยพี่เฟียสนี่ มันเร็วไหมพี่เฟียส
กลัว
มันไม่เร็วเลยเนาะ <laughs> พี่พอพี่เฟียสมานี่แล้วพวกเรามาฝึกปีนกันไปไป เฮ้ยขึ้นมาเร็วขึ้นมา
หัวกัดโต
นี่ขึ้นมาเลยครับ
อุ้มขนาดฉันน่ากลัว
1 2 3โอเคได้แล้วหนึ่งคน <laughs> พี่พอสมามาจับช่วยมา ฮึบไปเลย ต่อไปเราจะต้องเข้าไปในอุโมงค์กันต่อนะเฮ้ยนี่อุโมงค์อะไรอ่ะ ว้าว เฮ้ยอะไรอ่ะ เด็กๆเข้าได้หมดเลยอ่ะเอ๊ะอุโมงค์นี้หมามาจะเข้าได้เปล่านะ เฮ้ยไปแล้ว
มา มามามา แบบนี้
อ๋อต้องนอนสไลด์ลงไปเลยเหรอโหแล้วหมาจะนอนได้ไหมนะ พี่เฟียสครับดูนี่สินี่มันสไลเดอร์ยักษ์นะคะพี่เฟียสพวกเราลองไปเล่นกันเปล่า
ไปเล่นกัน
นี่พี่โฟลงมาแล้วนะครับเบอร์ <laughs> ทำไมพี่โฟมันเบาวะ มาแล้วนะครับเน่ว้าว นี่พี่โฟลงมาแล้วว้าว มาเลยพี่พรพี่เฟียสลงพร้อมกันแล้วนะครับเน่ว้าว
ไปยังค่ะกัน
พี่โฟครับนี่มันคือเรืออะไรเนี่ยพวกเราจะต้องลงไปในเรือนี้นะครับแล้วเราก็ต้องไต่เชือกไปตรงนู้นแล้วนะครับพี่โฟก อ้าวเด็กๆตอนนี้พี่โฟกครับเขาขึ้นเรือไปแล้วนะเนี่
อย่า
ย
แม่บอกกลัวตก
พี่โฟกถ้าตกอะไม่เป็นไรหรอกพี่เขาบอกว่าน้ำนี่มันไม่ค่อยลึกนะไปได้เลย
แต่พี่โบก็จะสภาพนี้กลับบ้านเลย
นี่มันคือรถอะไรเนี่ย
แมคโคร
ฮะรถอะไรนะครับ
รถแมคโคร
ใช่แล้วนี่มันคือรถแม็คโครจิ๋วดูดิเขาทำมาจากเหล็กทั้งโครงเลยนะดูดิเห็นไหมมันตักได้จริงหรือเปล่านะ ตักดูดิ นี่พอตักได้อยู่นะเนี่ยต้องหมุนยังไงอะ เฮ้ยสูงมากอันนี้เรายกขึ้นพี่พอสแล้วอันนี้ก็ไว้ตากฝั่งนี้ไว้ตากนี่ไง ต่อไปตาพี่เฟียสลองเล่นรถแมคโครดูนะครับได้เป้าได้เป้านี่พี่เฟียสเขาคล่องนะคะเพื่อนๆโอ้โห ดินเข้าไปไหมเนี่ย ทำไมดินมันไม่ขึ้นมาด้วยเลยอ่ะพี่เฟียส พี่เฟียสจะต้องเอาดินเข้าไปอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
ทำไมไม่ใช้รถแม็คโครตักเองอ่ะนี่มันระบบแมนนวลนะเนี่ย เอาเทเลยเทเลย เทได้เปล่าโอ้ยมันไม่ลงอ่ะ พี่บอสเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมพี่บอสไปติดอยู่ในของเล่นเด็กอย่างนั้นน่ะเฮ้ยเราจะเอาออกมาได้ไหมเนี่ยโห พี่โฟครับตอนนี้พี่โฟเขาจะทดสอบความกล้ากันนะคะเพื่อนๆนี่นะคะพี่โฟจะโหนสลิงไปฝั่งโน้นนะดูตรงฝั่งนั้นมียักษ์ด้วยเห็นไหมเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปหายักษ์กันฝั่งนั้นนะพร้อมไปแล้วนะพี่โฟไปเลย <laughs> ว้าว นี่ไปถึงยักษ์ยังอ่ะ เฮ้ยถึงยักษ์แล้ว มาแล้วนะครับนี่ ว้าว <laughs> ลงได้เปล่าลงได้เปล่า <laughs> สบายสบายเลยมานี่มา <laughs> มันจะกลับหลังใช่ป่ะ พี่โฟครับ ข้างบนบ้านหลังนั้นน่ะเป็นบ้านของใครอ่ะพี่โฟรู้หรือเปล่า
ไม่รู้ลองขึ้นไปดูไหม
แล้วพี่โฟไม่กลัวเหรอ
มาไม่เป็นไรตอนนี้มันเป็นตอนกลางวันไม่ใช่ตอนกลางคืน
พี่เบสกล้าขึ้นไปเปล่า เด็กๆครับ ถ้าตกใจอะไรมาเนี่ยห้ามวิ่งลงมานะเพราะว่ามันสูงและอันตรายน่ากลัวนะ เราเจอไหด้วยครับ ข้างในเขาจะหมักปลาร้าไว้หรือเปล่าเนี่ยดูดิมีปลาร้าไหม
มีแต่ปลา
ไหนปลามีแต่ลูกออสใช่ไหมไม่มีปลาเลยครับ
แต่มาน่ากลัวเมื่อกี้พี่ฟุกได้ยินเสียงใครเคาะก็ไม่รู้
เฮ้ยอะไรอ่ะพี่เฟียส
เจอคุณแก
เฮ้ยตุ๊กแกเหรอ
เมื่อกี้มัน อะไรก็ไม่รู้
มีหีบสมบัติด้วยอะครับนี่มันหีบสมบัติของใครอ่ะ
มา
ไม่ใช่ของคนโบราณหรือเปล่า
เมื่อกี้มันมีเสียงอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวมาม่าพาเข้าไป
ก็ไม่ได้
มาตามมาม่ามาเลยครับมาม่าพาเข้าไปเองนะครับไม่ต้องกลัวนะเอา <laughs> อุ้ยข้างในเป็นไรอ่ะ เฮ้ยดูดิข้างบนเขาตกแต่งเหมือนบ้านคนโบราณเลยอ่ะมีแต่ของเก่าๆครับ นี่เราเจอตะเกียงไฟด้วยครับตอนกลางคืนเขาใช้ตะเกียงไฟนี่จุดไฟนะเนี่ย แล้วเราก็เจอจานข้าวเพียบเลยครับดูดิ นี่ไงอันนี้คืออะไรพี่พอรู้หรือเปล่า
ที่
ใช่นี่คือคอมพิวเตอร์สมัยก่อนนะเขาเรียกว่าเครื่องพิมพ์ดีดพี่โฟก
มาทีวีแมน
ไหน เฮ้ยเราเจอทีวีแมนด้วยนะครับนี่
ทีวีแมน
ดูดิมันหนามากเลยอะเห็นไหม
ทีวีแมน
พอชอบไหมตัวเนี้ย
สอง
รู้เปล่านี่คืออะไร นี่ก็คือเตารีดสมัยก่อนนะคะเพื่อนๆนี่เขาทำมาจากเหล็กทั้งหมดเลย
ก็เคยเห็นตอนเรียนด้วย
อ๋อตอนที่พี่โฟกเรียนประวัติศาสตร์ใช่เปล่า
ใช่
พี่โฟกครับวันนี้หม่าม้ามีภารกิจให้พี่โฟกไปเก็บผักนะครับแล้วเราก็จะเอาผักนะครับมาทำอาหารกัน
ฟาร์มปลูกสุขเนี่ยมา
เด็กๆพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วไปกันเลย
มาเด็กๆพวกเราจะต้องข้ามสะพานมากันอีกแล้วนะรอบนี้พี่เฟียสกลัวสะพานไหม
กลัว
ไม่กลัวแล้วเนาะอ่ะค่อยๆเดินลงไปเลยโหพี่โฟกเก็บผักได้เยอะหรือยังอ่ะ เฮ้ย นี่ผักอะไรเนี่ยเขาบอกว่านี่คือสลัดน้ำครับเพื่อนๆเขาเอาไปทอดกินชุบแป้งทอดกินอร่อยมาก
มันอร่อยเหรอ
ไหนพ่อลองเด็ดใบดูดิ
นั่นเลยครับแบบนี้เลยครับ
ได้เปล่า นี่ไงหมามาช่วยเด็ดแบบนี้ นี่ไง ใบใหญ่เลยครับ <laughs> นี่ไงนี่ไงนี่เขาเด็ดใบอย่างนี้เลย
ให้ชุบแป้ง
ไปกินเยอะกว่า
ตอนก็เก็บสองแปลงนั่นเลยครับพี่
พี่พอสครับอันนี้อะไรเนี่ย พี่พอสไปดึงรากของพี่เขาไม่ได้ เฮ้ยปลูกเขาคืนเลยอ่ะเห็นไหม <laughs> เขากินแต่ใบไม่ได้กินรากนะครับ ไหนเด็กๆได้ผักกันมาเยอะเปล่า
ไม่เยอะเพราะไม่เยอะ
โอ้ยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเอาผักพวกเนี้ยไปทอดกันนะ เพื่อนๆพวกเราล้างผักเรียบร้อยแล้วครับเราจะเอาผักนี้ชุบแป้งทอดกัน นี่พี่โฟกชุบมาแล้ว <laughs> เอาพอชุบเลยชุบเลยได้เปล่า
เราเอามากินเหรอ
ใช่เราเอามากินกับข้าวเราไงกินกับข้าวอร่อยมากเลยนะเลอะเปล่าเลอะเปล่ามือ <laughs> โหของพอยืดมากเลย <laughs> นี่ของเฟียสมือเปื้อนแล้วอ่ะ
คิดว่าทำไม
อ้าวตอนนี้ผักของเรา ทอดชุบน้ำมันเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆดูโอ้ยมันฟูมากเลย พี่โฟเป็นไงน่ากินเปล่า
น่ากินปุบปุบปุบ
น่ากินน่ะ พี่โฟหิวยัง
หิวแล้ว
นี่เรียบร้อยแล้วพี่โฟดูน่ากินมากว้าว นี่ไงเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆน่ากินมากเลย
อยากกินอ่ะ
นี่อยากลองใช่เปล่า
ใช่
ร้อนอยู่นะเนี่ยพี่โฟก
ตอน
นี่ไงพี่พอสพี่เฟียสเราต้องจิ้มซอสมะเขือเทศไปด้วยนะมันจะกรอบๆอร่อยมาก
อร่อยอ่ะมามามาค่ะ
นี่กรอบไหม นี่
ใช่
ว้าวเฟียสก็น่ากิน
กรอบดีอยู่นะอร่อยนะ
อร่อยรสชาติไม่เหมือนผักเลยใช่ไหมครับ
ใช่มันเป็นจืดๆไม่ขมครับ
อร่อยมาก
เหนียวเหนียวอร่อย
มีประโยชน์ด้วยนะเนี่ย
มามาอร่อย จะกินนี้มากแล้วแข็ง
มันกรอบมันกรอบไม่ใช่มันแข็ง